การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนบ้านซ่อนหลอน สำหรับเรื่องนี้มาจากหัวข้อบ้านเช่าผีสิงนะคะ ใครที่ขอแนวประมาณนี้มา พี่ขออนุญาตรวมให้ในเรื่องนี้เลย โอ้โห บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าที่คิดนะคะ ตอนแรกที่เห็นรูปในแชทก็นึกว่าหลังเล็กๆซะอีก ขอบคุณครับ คุณช่อแก้ว ผมให้คุณเช่าแค่เดือนละ 2,500 บาทเท่านั้น จริงเหรอคะคุณไกลสอน หลังตั้งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะ คุณได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ราคานี้จริงๆ เพียงแต่มีข้อแม้ว่าจะมีห้องห้องหนึ่งตรงระเบียงด้านบนที่คุณห้ามไปยุ่ง เอ๊ะ ค่ะ เชิญตามผมมาเลยครับ ห้องนี้ล่ะครับ มันถูกปิดเอาไว้ พอดีว่าผมเอาไว้เก็บของ อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอคะ เอาเถอะ ค่าเช่ามันถูก อย่าไปซอกแซกเลย เขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น อ้าว แล้วนั่นเขาเคาะผนังทำไมกันน่ะ คุณไกลสอนคะ มีอะไรหรือเปล่า อ้อ ขอโทษครับที่ผมทำอะไรแปลกๆ พอดีว่าเคาะบอกเจ้าบ้านเจ้าเรือนเขาสักหน่อย ว่าจะมีคนมาอาศัยอยู่ เอาล่ะ จัดเสื้อผ้าเข้าตู้ใกล้จะเสร็จแล้ว พูดถึงนะ ราคานี้คงหาไม่ได้อีกแล้วล่ะ ทั้งหลังใหญ่แถมมีเฟอร์นิเจอร์ แค่ราคา 2,500 เอง เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ เหมือนจะดังมาจากทางห้องเก็บของตรงระเบียงนั่น คงจะเป็นหนูละมั้ง
หนีไป อย่าอยู่ที่นี่ ช่อแก้ว หนีไปซะ
เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงใครเรียกชื่อ แล้วก็มีเงาใคร วูบวาบวูบวาบอยู่ปลายเตียงเลยนะ อะไรกันน่ะ แค่วันแรกก็ชักจะยังไงยังไงซะแล้ว เป็นยังไงบ้างล่ะช่อแก้ว บ้านหลังใหม่ที่เธอเพิ่งย้ายเข้าไปเช่าอยู่น่ะ จิตรา ฉันว่าบ้านหลังนั้นน่ะ มันแปลกๆนะ มีอะไรเหรอ ก็เจ้าของบ้านน่ะ เขาดูลึกลับ แถมปิดตายห้องเอาไว้ห้องหนึ่ง แถมเมื่อคืน ฉันก็เห็นเงาอะไรวูบวาบแปลกๆ เฮ้ย ระวังนะแก บ้านแบบนั้นน่ะ ห้องนั้นจะซ่อนอะไรเอาไว้บ้างก็ไม่รู้ เสียงกุกกักดังมาจากห้องนั้นอีกแล้ว ฉันไม่ได้หูฝาดจริงๆด้วย ยิ่งวันนี้ยายจิตราพูดแบบนั้นในที่ทำงาน ฉันก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่เลย ว่าในห้องนั้นน่ะ มันมีอะไรกันแน่ แย่จริง มองอะไรไม่เห็นเลย เขาซ่อนอะไรไว้ในห้องนี้กันแน่ ทำไมถึงได้ต้องล็อกประตูเอาไว้แน่นหนาขนาดนี้ ไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องโทรถามเขาให้รู้เรื่องรู้ราวไปเลย ฮัลโหล คุณไกลสอน ห้องที่คุณปิดตายเอาไว้น่ะ มันมีอะไรอยู่กันแน่
อะไรกัน คุณช่อแก้ว ผมก็เคยบอกคุณไปแล้วไง ว่าห้ามไปยุ่งกับห้องนั้น
<laughs> อยากรู้อยากเห็นแบบนี้ เห็นทีจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้ซะแล้วสิ ไม่สบายใจเลย ห้องนั้นมันจะต้องมีอะไรแน่ๆ ลงมานอนชั้นล่างดีกว่าเรา ตัดสินใจแล้ว คอยดูนะ พรุ่งนี้ฉันจะไปหาอุปกรณ์มางัดห้องนั้น เป็นไงเป็นกัน ได้มาแล้ว ในเมื่อไม่ยอมเปิดออกให้ดู ฉันก็จะเป็นคนพังมันด้วยตัวเอง กินข้าวเอาแรงก่อน เดี๋ยวคืนนี้ได้รู้กันว่าในห้องนั้นน่ะ มันมีอะไร ในที่สุดฉันก็เปิดมันออกมาดูจนได้ นั่นมันกระดูกนี่ ร่างของใครกันน่ะ
หนีไป ช่อแก้ว ฉันบอกแล้วไง ว่าให้เธอหนีไป
เธอเป็นใคร เจ้าของร่างนั้นใช่ไหม <laughs> ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาสอดรู้สอดเห็น ในเมื่อเธอทำตัวอยู่ดีไม่ว่าดี เธอก็จะเป็นรายต่อไป <laughs> สำหรับเรื่องของวันนี้ก็เป็นแนวระทึกขวัญนะคะ วันนี้ต้องไปธุระ เรื่องมันก็เลยจะสั้นๆหน่อย อยากเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน Lovely Sakura ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย